สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับ วันนี้เช้านี้ที่ Arita Farm วังม่วงนะครับ ก็มีกิจกรรมมา ที่จะอัปเดตหรือว่า ให้พี่เพื่อนๆได้ดูนะครับ ก็คือว่าตอนนี้ที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี้ก็คือ กิจกรรมเพิ่มความหวานนะฮะก็คือเรา หลังจากที่เราปลูกมะกอแล้วเนี่ยนะครับ หลังจากที่เทสดูนะฮะ สีได้หมด แต่ว่าความหวานยังไม่ได้ เพราะว่าเรายังไม่ได้ราดน้ำขี้เถ้านะฮะ กิจกรรมที่ท่านเห็นอยู่นี้คือเราจะราดน้ำขี้เถ้านี่นะครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ฮะ แต่ว่าน้ำขี้เถ้าที่เรากำลังจะเอาไปราดนี้นะครับ ก็จะ เราจะใส่จุลินทรีย์ทั้งเติมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปด้วยนะครับ แล้วก็จะมี อี เอ็ม แล้วก็จะมีจุลินทรีย์ อีกตัวหนึ่งของพีวิทย์มหาชนที่ห้อมเป๊ปนะครับ เราก็จะราดลงไปด้วย ฉะนั้นความหวานนะครับ บางทีก็จะมี เพื่อนๆหรือว่าลูกค้าสงสัยว่าเอ้ยแล้วคุณใส่ความหวานยังไงนะครับ การทำเกษตรอินทรีย์นะฮะหรือว่าที่เราทำมันคือ regenerative farm นะครับ เราก็คือ เราจะใช้ ตัวโพแทสเซียมนี้จากขี้เถ้านะฮะหรือไม่ก็จากกระดูกป่น แต่ส่วนใหญ่จะใช้จากขี้เถ้านะครับนี่นะครับดูนะครับ แต่ว่าแปลงไม้กอที่ท่านเห็นอยู่นี้ลูกก็ไม่ดกมากนะครับ เพราะว่าที่วังม่วงมีปัญหาเรื่องเรามีแปลงนี้มีปัญหาเรื่องน้ำแต่สัญญาณหนึ่งที่อยากจะให้ทุกท่านดูนะครับ ก็คือว่า ความอุดมสมบูรณ์ของดินนะครับ นี่ฮะสิ่งมีชีวิต นะครับ เพราะว่าการทำแบบรีเจนก็จะ ให้ทราบคร่าวๆว่าคือกิจกรรมที่เราคุมคลุมดินนะฮะไม่ไถดิน ไม่รบกวนดินแล้วก็เพิ่มจุลินทรีย์นะฮะ นี่สิ่งมีชีวิตที่ท่านเห็นไอ้ตัวน้อยๆที่วิ่งอยู่เนี่ย คือตัวกะปินะครับเขาเรียกตัวกะปิ ตัวนี้จะเป็นแมลงที่ดีนะฮะ ช่วยย่อยซากอินทรีย์วัตถุ เช่นดัชนีชี้วัดของดินเริ่มมีชีวิตนะฮะนี่แหละคำว่าดินเริ่มมีชีวิต เพราะว่าคำว่าจุลินทรีย์นะครับ ก็จะเท้าความให้ฟังว่า มันมีหลักๆอยู่หกอย่างนะครับที่อยู่ในดินนะฮะ ก็คือตัวที่หนึ่งคือแบคทีเรียมีเยอะมากคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันที่สองก็คือ เชื้อรานะครับ อันที่สามก็คือโปรโตซัวนะฮะ สี่ก็คือเนมาโทดพวกหนอนตัวกลม นะครับ ห้าก็คืออาร์โทพอดพวกกลุ่มมีป้อง กลุ่มมีป้องก็เช่นแมงกะปินะฮะตัวกะปิเนี่ย นะครับ แล้วก็ ตัวกิ้งกือนี่ครับ เนี่ยฮะเขาเรียกตัวกะปิฉะนั้นดัชนีชี้วัดว่าความอุดมสมบูรณ์ของดินเรามานี่ฮะตัวเล็กตัวน้อยพาลูกมากินดูนะครับเพื่อนๆดูนะครับ มีตัวกะปิตัวเล็กๆก็มี เห็นไหมฮะ นี่คือบ่งบอกถึงความสมบูรณ์ของดิน นี่ครับ เยอะมาก เดี๋ยวจะเปิดให้ดูใต้ฟางนะครับ ใต้ฟางยิ่งเยอะนี่คือสิ่งมีชีวิตนะครับ ฉะนั้นลูกค้าท่านใดถ้าบริโภค ผลผลิตจาก Arita Farm เราเรามั่นใจนะครับ ซึ่งแบรนด์ผลไม้เราใช้คำว่าดีฟรุตตานี่ฮะมีไส้เดือนด้วยครับผม เห็นไหมฮะที่เรียกว่า earthworm ตัวที่หกคือไส้เดือน เดี๋ยวผมไม่ดู เดี๋ยวผมหามือผมไม่เจอ นี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะนี่คือไส้เดือน นะครับ นี่ครับ สิ่งมีชีวิตเยอะมากนะครับ ก็วันนี้ก็มาอัปเดตกิจกรรมดีๆ นะครับ ส่วนมะละกอก็ ให้ดูลูกคร่าวๆอีกครั้งนะครับ โชคดีหน่อยเมื่อสองสามวันเมื่อวานก็ฝนตกเนี่ยฮะ นะครับมะละกอแบบ regen นะครับ Regenerative farming ฉะนั้นก่อนหนึ่งก็ต้องอธิบายอีกครั้งบางท่านอาจจะไม่ทราบว่า regen กับอินทรีย์มันคือยังไง มันต่างกันยังไง จริงๆก็เป็นการทำเกษตรแบบไร้สารก็คืออินทรีย์คล้ายๆกันแต่ว่าคำว่า regenerative เนี่ยจะจะเป็นขั้นที่ ที่น้ำหนักหรือความพิเศษจะมากกว่าคือว่าหนึ่งเราไม่รบกวนดินเลยไม่ไถนะครับ ที่นี่เราใช้ดินเดิมๆนะเราจะไถแค่ยกร่องแค่ตรงนี้ครับ คือรบกวนดินให้น้อยที่สุดนะฮะ แล้วก็มีคลุมฟาง มีการปลูกพืชที่หลากหลาย นะครับ เช่นปลูกพืชแซมแต่ว่าแปลงนี้เรายังไม่ได้ปลูก แต่อ่าปลูกไม่เยอะไม่ทันครับเนี่ยฮะเช่นเราปลูกตะไคร้อย่างเงี้ย นะครับ แล้วก็เพิ่มจุลินทรีย์ จุลินทรีย์หลักๆ เราก็จะเพิ่มจุลินทรีย์มีท้องถิ่น นะฮะมี จุลินทรีย์จากใบทองหลางนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆ เนี่ยกิจกรรม ราดน้ำ ขี้เถ้านะครับ เดี๋ยวไงก็จะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับสำหรับกิจกรรมดีๆครับ ให้คุณลูกค้าหรือว่าเพื่อนๆมั่นใจได้เลยนะครับ ว่า ถ้าได้ทานผลผลิตจาก Arita Farm เนี่ย มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเรา เราจริงใจเราซื่อสัตย์กับแบรนด์มากนะครับ ภายใต้แบรนด์ดีฟุตรานะครับ โดย Arita Farm เนี่ยครับ เราไม่ใช้สารเคมีเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ให้ดูคร่าวๆประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ